สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน ตลาดหุ้นในวันพุธไม่ได้เป็นสีเขียวตามโฉลกของวันนะครับ ตลาดเมื่อวานนี้ติดลบไปเกือบ สิบ จุด สถานการณ์ของเซ็ตกลับมาเป็นขาลงอีกครั้งหนึ่งอย่างชัดเจน เดี๋ยวเราไปอัปเดต SET Index ก่อนที่จะไปส่องกราฟหุ้นกันนะครับ SET Index ประจำวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เซ็ตปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง จุด ปิดติดลบไป เก้าจุดสามสาม จุด คิดเป็นติดลบ ศูนย์จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าซื้อขาย สี่หมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่หก ล้านบาท เซ็ตในวันนี้ตอนเช้าเปิดขึ้นมาก็ขึ้นไปอยู่ในโซนสีเขียว ในภาคเช้าก็คิดว่าเซ็ตจะคงปิดด้วยสีเขียวแน่วันนี้ แต่พอเริ่มภาคบ่าย เซ็ตก็กลับลงมาอยู่ในโซนสีแดงทันที แล้วก็อยู่ตลอด ภาคเช้าทำจุดสูงสุดไว้ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองเก้า จุด ส่วนภาคบ่ายต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกห้า จุด ในช่วงปิดตลาดดีดขึ้นมาเล็กน้อย ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดแปดหนึ่ง จุด ก็ติดลบไปเกือบ สิบ จุดนะครับ กราฟเซ็ตก็เลยได้แท่งแดงมาอีกหนึ่งแท่ง ทิศทางเริ่มชัดเจน แนวโน้มจะลงไปทดสอบแนวรับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จุด ส่วนแนวต้านคงเดิมนะครับ หนึ่งพันสองร้อย จุด ดัชนีในวันนี้สถาบันเป็นฝ่ายเทขายออกมาฝ่ายเดียวเลยนะครับ ส่วนบัญชีบริษัทหลักทรัพย์ นักลงทุนต่างประเทศและในประเทศอยู่ทางฝั่งซื้อ สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการไปเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นักลงทุนรายย่อยภายในประเทศซื้อ แปดร้อยสิบสี่จุดห้าห้า ล้านบาท ต่างชาติซื้อ สามร้อยแปดสิบหกจุดหนึ่งสาม ล้านบาท โบรกเกอร์ซื้อเล็กน้อย สี่สิบสองจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท ส่วนกองทุนเทขาย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสามจุดสี่เก้า ล้านบาท และกองทุนยังเป็นฝ่าย short ที เฟกซ์ โดยขายสุทธิ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง สัญญา ส่วนนักลงทุนต่างชาติและนักลงทุนรายย่อยภายในประเทศ เป็นฝ่าย long ที เฟกซ์ ต่างชาติซื้อ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า สัญญา รายย่อยซื้อ สี่พันสองร้อยห้าสิบสาม สัญญา การซื้อขายโดยภาพรวมเป็นการซื้อขายผ่านโปรแกรมเทรดดิ้ง สี่สิบเจ็ดจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ หุ้นที่อยู่ทางฝั่งซื้อมี สี่ ตัวนะครับ ได้แก่ พี ที ที จี ซี อี เอ กันกุลและ PROEN ส่วนหุ้นที่อยู่ทางฝั่งที่ถูกเทขายออกมา ก็มี สี่ ตัวเช่นเดียวกัน ได้แก่ ซี พี Extra Do Home ซี เอช จี และคามาด ในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท มากถึง สิบห้า หลักทรัพย์ หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่ K-Bank ปิดติดลบไป สาม บาท อยู่ราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่บาทห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สี่พั เจ็ดร้อยยี่สิบหก ล้านบาท รองลงมาได้แก่ ซี พี ออล ติดลบไป สองบาท ยี่สิบห้า สตางค์ยืนราคาที่ สี่สิบแปดบาท ห้าสิบ สตางค์ เดลต้าติดลบไป หนึ่ง บาท ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยหกบาท ห้าสิบ สตางค์ บี บี แอล ติดลบ หนึ่ง บาท ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท ส่วนลำดับที่ห้า พี ที ที บริษัทปตท ราคาคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง ยืนราคาที่ สามสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ หุ้นเด่นๆที่อยู่ใน Most Active นะครับ กลุ่มสื่อสาร Advance บวกไป สาม บาท ยืนราคาที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด บาท หุ้น True บวกไป ยี่สิบ สตางค์ ยืนราคาที่ สิบสองบาท ห้าสิบ สตางค์ บริษัทลูกของปตท พี ที ที จี ซี บวกไป หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ ยี่สิบ บาท พี ที ที อี พี บวกไป สองบาท ห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยสองบาท ห้าสิบ สตางค์ อี เอ บวกไป สิบหก สตางค์ ยืนราคาที่ สามบาท สิบสอง สตางค์ เอส ซี ซี บริษัทปูนซีเมนต์ไทย บวกไป ห้าบาท ห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลปิดในเชิงลบทั้งสองตัวนะครับ บี ดี เอ็ม เอส ปิดติดลบไป สี่สิบ สตางค์ ยืนราคาที่ ยี่สิบสองบาท หกสิบ สตางค์ บี เอช โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ปิดติดลบไป สี่ บาท ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาท ห้าสิบ สตางค์ หุ้น ซี พี Extra ทำราคานิวโลนะครับ ปิดติดลบไป สองบาท สิบ สตางค์ ยืนราคาที่ ยี่สิบ บาท มูลค่าซื้อขาย หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ ล้านบาท กลุ่มแบงก์ก็ติดลบทุกตัว เอส ซี บี ติดลบไป หนึ่งบาท ห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท เค ที บี ติดลบ สิบ สตางค์ ยืนราคาที่ ยี่สิบสองบาท สี่สิบ สตางค์ หุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Loss ซึ่งมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่ ซี พี Extra รองลงมาก็ได้แก่ดูโฮม ซึ่งทำราคานิวโลเช่นเดียวกัน ดูโฮมปิดติดลบไป ยี่สิบสี่ สตางค์ ยืนราคาที่ สามบาท แปดสิบหก สตางค์ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ หุ้น ซี เอช จี ร่วงลงมาเยอะเลยนะครับ ปิดติดลบไป หกเปอร์เซ็นต์ ร่วงลงมา สิบเอ็ด สตางค์ ลงมายืนที่ หนึ่งบาท หกสิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย เก้าสิบสี่ ล้านบาท หุ้นคามาดติดลบไป สี่สิบห้า สตางค์ ยืนราคาที่ เจ็ดบาท แปดสิบ สตางค์ เน็ตเบย์ก็ติดลบไป หนึ่งบาท สิบ สตางค์ ยืนราคาที่ สิบแปดบาท แปดสิบ สตางค์ หุ้นไวส์อยู่ในกลุ่มโลจิสติก ย่อตัวลงมา ยี่สิบสี่ สตางค์ ปิดติดลบไป หกเปอร์เซ็นต์ ยืนราคาที่ สามบาท ห้าสิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ยี่สิบแปด ล้านบาท ทเวนตี้โฟร์ Con and Supply ปิดไม่สวยนะครับ ร่วงลงมา หกเปอร์เซ็นต์ ติดลบไป หก สตางค์ ลงมายืนที่ แปดสิบหก สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ยี่สิบเอ็ด ล้านบาท หุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain มีหุ้นที่ทำราคา ceiling หนึ่งตัว คือหุ้น เอ็น ซี แอล ราคาบวกขึ้นมา เจ็ด สตางค์ ขึ้นมายืนที่ ยี่สิบแปด สตางค์ แต่มูลค่าซื้อขายไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ซื้อขายกันที่ หกแสน บาทเศษๆ ส่วนหุ้นที่ปิดราคาได้ดี ได้แก่หุ้น Next Point ปิดบวกไป สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดีดขึ้นมา สิบสาม สตางค์ ขึ้นมายืนที่ แปดสิบเอ็ด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สี่สิบเจ็ด ล้านบาท ลำดับที่ สาม หุ้น Pro N ปิดบวกไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เด้งขึ้นมา สิบเก้า สตางค์ ขึ้นมายืนที่ หนึ่งบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ห้าสิบเก้า ล้านบาท หุ้น เอ เอ็น ไอ บวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น สามสิบแปด สตางค์ ขึ้นมายืนที่ สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย หนึ่ง ล้านบาทเศษๆ หุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายมากที่สุดใน ทเวนตี้ Top Gain ได้แก่ พี ที ที จี ซี รองลงมาก็ได้แก่ อี เอ ส่วนหุ้นกันกุลดีดขึ้นมาดีนะครับ ปิดบวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาเด้งขึ้นมา แปด สตางค์ ขึ้นมายืนที่ หนึ่งบาทหกสิบหก สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ห้าสิบห้า ล้านบาท หุ้น บี แอล ซี ก็ขยับขึ้นมาทีละนิดทีละนิด บวกเพิ่มไปอีก สี่เปอร์เซ็นต์ ราคาเด้งขึ้นมา สิบแปด สตางค์ ยืนราคาที่ สี่บาทห้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ยี่สิบหก ล้านบาท ในภาพรวมของหุ้นทั้งตลาด มีหุ้นที่ทำ Volume Alert ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น ProN Next Point และ Planet Volume Alert ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่ ซี พี Extra หุ้น iNet และ ซี พี เอ็น Impact ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่ พี ที ที อี พี Advance และ True Impact ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่ ซี พี Extra ซี พี All และหุ้น กัฟ ในวันนี้จะนำพาทุกท่านไปส่องกราฟหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไรกันนะครับ โดยจะคัดเลือกหุ้น สี่ห้า ตัวที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain โดยได้คัดเลือกหุ้น เอ เอ็น ไอ ProN Next Point และสีชานะครับ เดี๋ยวเราไปไล่ดูกราฟกันทีละตัว หุ้นตัวแรก เอ เอ็น ไอ Asia Network International หุ้น เอ เอ็น ไอ ก็ถูกจัดหมวดหมู่ อยู่ในกลุ่มบริการขนส่งและโลจิสติกส์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟหุ้น เอ เอ็น ไอ ใน Time Frame Week เอ เอ็น ไอ เข้าตลาดหลักทรัพย์ ด้วยราคา ไอ พี โอ ห้าบาทยี่สิบห้า สตางค์ ทำไฮสูงสุดไว้ที่ เจ็ด บาท ลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ สองบาทสามสิบ สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟหุ้น เอ เอ็น ไอ ใน Time Frame Day นะครับ ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ เอ็น ไอ ทำไฮสูงสุดไว้ที่ สี่บาทสามสิบ สตางค์ ในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหุ้น เอ เอ็น ไอ หลุดโล หลุดแนวรับสำคัญบริเวณ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ลงมาปรับฐานต่ำสุดในช่วงต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาต่ำสุดอยู่ที่ สองบาทสามสิบ สตางค์ หลังจากประกาศงบการเงินไตรมาสที่ สี่ และงบผลประกอบการประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหุ้นก็เด้ง rebound ขึ้นไปชนแนวต้านที่ สองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ จากนั้นก็ค่อยๆร่วงลงมาพักตัวที่บริเวณ สองบาทห้าสิบ สตางค์ ในช่วงนั้นก็ตรงกับช่วงที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศสงครามการค้า ประกาศภาษีตอบโต้ Reciprocal Tariffs จากนั้นราคาหุ้นก็พุ่งขึ้น ไปทดสอบแนวต้าน สองบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ แต่ไม่ผ่านไปนะครับ แล้วค่อยๆร่วงลงมาทดสอบแนวรับเดิม สองบาทสามสิบ สตางค์ แนวรับ สองบาทสามสิบ สตางค์ยังรับอยู่ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา ราคาหุ้นเด้ง rebound ขึ้น ส่วนเมื่อวันพุธเมื่อวานนี้ หุ้นเปิด gap กระโดดขึ้น เปิดที่ราคา สองบาทหกสิบสี่ สตางค์ พุ่งขึ้นไปชนแนวต้าน สองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ท้ายตลาดลงมายืนที่ราคา สองบาทแปดสิบแปด สตางค์ เทรดเก็งกำไรวันนี้ แนวรับแรกอยู่ที่ สองบาทแปดสิบสอง สตางค์ แนวรับถัดลงมาอยู่ที่ สองบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ แนวต้านแรกอยู่ที่ สองบาทเก้าสิบสี่ สตางค์ ถ้าเบรกแนวต้านนี้ขึ้นไปได้ และสามารถยืนอยู่ได้ ก็จะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบน บริเวณ สามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ และ สามบาทเจ็ดสิบแปด สตางค์ ในวันนี้หุ้นขึ้นไปจ่อแนวต้านแล้วนะครับ บริเวณแนวต้านนี้ก็เป็นแนวที่อยู่ในโซนขาย มีความเป็นไปได้มากที่หุ้นจะลงมาพักตัว ใช้ราคา สองบาทเจ็ดสิบสอง สตางค์ เป็นจุด stop loss นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น PROEN PROEN เข้าตลาดหลักทรัพย์ ด้วยราคา ไอ พี โอ สามบาทยี่สิบห้า สตางค์ เคยทำไฮสูงสุดไว้ที่ เก้าบาทสอง สตางค์ ลงมาปรับฐานครั้งแรก ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ เก้าสิบแปด สตางค์ จากนั้นทำทรง V-shape กลับตัว ขึ้นไปสูงสุดที่ สี่บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Month นะครับ ในปัจจุบันลงมาปรับตัวพักฐาน ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Day ในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหุ้นกำลังอยู่ในขาขึ้นนะครับ วิ่งขึ้นไปชนแนวต้าน สี่บาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ชนแนวต้าน สอง ครั้ง ไม่สามารถผ่านไปได้ จากนั้นก็ถูกเทขาย ทิ้งดิ่งลงมา สาม วัน สี่ วัน หลุดราคา ไอ พี โอ สามบาทยี่สิบห้า สตางค์ หลุดลงมาต่ำสุดที่บริเวณ สอง บาท ในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด rebound ขึ้นไปที่ สองบาทห้าสิบ สตางค์ แต่ในช่วงกลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหุ้นหลุด สอง บาท หลุดลงมาต่ำสุดบริเวณ หนึ่งบาทยี่สิบ สตางค์ ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่ สี่ และงบผลประกอบการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหุ้นลงมาต่ำสุด โดยในภาพนี้มองไม่ค่อยชัด เดี๋ยวขยายใหญ่นะครับ ราคาหุ้นลงมาต่ำสุดบริเวณ หนึ่งบาทสี่ สตางค์ จากนั้น rebound ขึ้นไป ผ่านโซน สอง บาท แต่ยืนราคาไม่อยู่ แล้วร่วงลงมาต่ำสุดที่ราคา หนึ่งบาทหนึ่งสตางค์ ในช่วงนั้นก็ตรงกับโดนัลด์ทรัมป์ประกาศสงครามการค้า ประกาศภาษีตอบโต้ Reciprocal Tariffs จากนั้นหุ้น rebound ขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ แล้วลงมาพักที่ หนึ่งบาทหก สตางค์ เมื่อวานนี้หุ้นเปิดที่ราคา หนึ่งบาทแปด สตางค์ แล้วเด้งขึ้นไปอย่างรุนแรงนะครับ ทำไฮสูงสุดไว้ที่ หนึ่งบาทยี่สิบแปด สตางค์ ท้ายตลาดถอยลงมา หนึ่ง ช่อง ปิดที่ราคา หนึ่งบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ เทรดเก็งกำไรในวันนี้ แนวต้านแรกอยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบเจ็ด สตางค์ แนวต้านถัดไป หนึ่งบาทหกสิบเอ็ด สตางค์ และแนวต้านด้านบนอยู่ที่ สองบาทสอง สตางค์ แนวรับแรกอยู่ที่ หนึ่งบาทยี่สิบสาม สตางค์ แนวรับถัดลงมาอยู่ที่ หนึ่งบาทสิบเก้า สตางค์ แนวรับถัดลงมาคือฐานปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งบาทหก สตางค์ ถ้าหลุดตรงนี้จะมีอีกสองแนวรับ คือแนวรับบริเวณ หนึ่งบาทหนึ่ง สตางค์ ถ้ารับไม่อยู่ก็จะลงมาทดสอบแนวรับสุดท้ายบริเวณ เก้าสิบแปด สตางค์ ถ้าหลุด เก้าสิบแปด สตางค์ จะลงไปทำ ห้าสิบสอง วีคโล ใช้ราคา หนึ่งบาทสิบเก้า สตางค์ เป็นจุด stop loss นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้น Next Next Point หุ้น Next เข้าตลาดด้วยราคา ไอ พี โอ สองบาทสี่สิบ สตางค์ เคยทำไฮสูงสุดไว้ที่ ยี่สิบสาม บาท ปัจจุบันลงมาปรับฐานต่ำสุดที่ราคา สี่สิบห้า สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Quarter นะครับ ภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Day ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหุ้น Next Point อยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบเก้า สตางค์ ในช่วงไตรมาสที่สาม ราคาหุ้นลงมาปรับฐานบริเวณ หกสิบเก้า สตางค์ ในช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหุ้นอยู่ที่ หกสิบ สตางค์ ในช่วงกลางเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาหุ้นอยู่ที่ ห้าสิบสอง สตางค์ จากนั้นทำทรง V-shape กลับตัวขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ แปดสิบสี่ สตางค์ แล้วถอยลงมาพักลึกบริเวณ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่สี่ และงบผลประกอบการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหุ้นทำทรง V-shape กลับตัวขึ้นไป ชนแนวต้านบริเวณ เก้าสิบสาม สตางค์ ไม่สามารถผ่านไปได้ แล้วร่วงลงมาทำจุดต่ำสุดที่ สี่สิบห้า สตางค์ ในช่วงที่มีการประกาศสงครามการค้า ประกาศภาษีตอบโต้ Reciprocal Tariffs จากนั้นหุ้นก็เด้ง rebound ขึ้นไป ชนแนวต้านบริเวณ หกสิบแปด สตางค์ ชนบริเวณนี้ สาม วันซ้อน ยังไม่สามารถผ่านไปได้ แล้วถอยลงมาพักตัวที่บริเวณ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ เมื่อวันศุกร์สัปดาห์ที่แล้ว ราคาหุ้น rebound และเมื่อวันจันทร์สามารถทำราคาทะลุแนวต้านบริเวณ แหกสิบแปด หกสิบเก้า และ เจ็ดสิบ สตางค์ขึ้นไปได้ ในวันอังคารลงมาพักตัวบริเวณ หกสิบแปด สตางค์ ส่วนเมื่อวันพุธเมื่อวานนี้หุ้นเปิดที่ราคา หกสิบเก้า สตางค์ พุ่งขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่ แปดสิบหก สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดลงมายืนราคาอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด สตางค์ เทรดเก็งกำไรวันนี้ ราคาหุ้นขึ้นไปจ่อแนวต้าน แนวต้านแรกอยู่ที่ แปดสิบสี่ และ แปดสิบห้า สตางค์ เมื่อวานนี้ก็ผ่านไปได้แล้ว แต่ยืนไม่อยู่ วันนี้มีโอกาสขึ้นไปทดสอบใหม่ ถ้าผ่านไปได้แนวต้านถัดไปอยู่ที่ เก้าสิบสาม สตางค์ ส่วนแนวรับด้านล่าง เป็นแนวรับที่ค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับ เริ่มตั้งแต่ เจ็ดสิบ สตางค์ หกสิบเก้า และ หกสิบแปด สตางค์ ถ้าหลุดแนวรับด้านล่างนี้ ก็ stop loss ออกมาก่อนนะครับ แล้วลงมารับใหม่บริเวณด้านล่าง ประมาณ ห้าสิบห้า สตางค์ ถ้ายังรับไม่อยู่ก็ลงไปรอที่ สี่สิบห้า สตางค์ หุ้นตัวถัดไปครับ หุ้นศรีชา ศรีราชาคอนสตรักชั่น ก็เป็นหุ้นที่อยู่ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้าง เข้าตลาดด้วยราคา ไอ พี โอ สิบห้า บาท เคยทำราคาสูงสุดไว้ที่ หกสิบหก บาท ทำราคาต่ำสุดที่ สามบาทสิบ สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ภาพนี้เป็นภาพกราฟศรีชาใน Time Frame Month ส่วนภาพนี้เป็นภาพกราฟใน Time Frame Day ในช่วงไตรมาสที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหุ้นสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ ในช่วงไตรมาสที่สาม ลงมาทดสอบแนวรับ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ แต่ยังไม่หลุดลงไปนะครับ ในช่วงกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีความพยายามเด้งกลับตัว ขึ้นไปชนแนวต้าน ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ แต่ก็ยังไม่ผ่าน ในช่วงประกาศงบการเงินไตรมาสที่สี่ และงบผลประกอบการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราคาหุ้นหลุดแนวรับ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ ถอยลงมาต่ำสุดที่ สามบาทสิบ สตางค์ ในช่วงต้นเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นทำทรง V-shape เด้งกลับตัว rebound ขึ้นไปที่ สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ ยังไม่สามารถผ่านไปได้ ลงมาพักตัวที่ สามบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ซึ่งก็เป็นราคาในช่วงโดนัลด์ทรัมป์ประกาศสงครามการค้า ประกาศภาษีตอบโต้ Reciprocal Tariffs ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ราคาหุ้นเด้ง rebound ขึ้นไปนะครับ สามารถทะลุแนวต้าน สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ขึ้นไปได้ และเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา สามารถทำราคาทะลุแนวต้าน ห้าบาทห้า สตางค์ขึ้นไปได้ ส่วนเมื่อวานนี้สามารถทะลุแนวต้าน ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ขึ้นไปได้ ขึ้นไปทำไฮสูงสุดที่ ห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ ท้ายตลาดรูดลงมายืนที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้านบริเวณ ห้าบาทหกสิบห้า สตางค์ กลายมาเป็นแนวรับ เล่นเทรดเก็งกำไร แนวต้านในวันนี้อยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบ สตางค์ แนวต้านถัดไป หกบาทสามสิบ สตางค์ และแนวต้านถัดไปอยู่ที่ เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ แนวรับที่ไม่ควรหลุดลงมาก็คือ ห้าบาทห้า สตางค์ ก็ใช้ราคานี้เป็นจุด stop loss หรือใครสายป่านยาว ใช้ราคา สี่บาทเจ็ดสิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss ก็ได้นะครับ ถ้ายังร่วงลงมาอีกก็มารอที่ สามบาทเจ็ดสิบสี่ สตางค์ ถ้ายังรับไม่อยู่ ปราการสุดท้ายอยู่ที่ สามบาทสิบ สตางค์ ถ้าหลุด สามบาทสิบ สตางค์ จะลงมาทำ new low แล้วก็เป็น ห้าสิบสอง week low สถานการณ์ตลาดในปัจจุบันก็ยังคงดูไม่ดีนะครับ ทิศทางกลับมาเป็นขาลงแล้ว ยังไงการเล่นเทรดเก็งกำไร หรือการลงทุนในระยะยาว ก็ต้องคอยระมัดระวังกันให้ดีนะครับ อย่าติดดอยก็แล้วกัน ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ